EP สอง มาแล้วจ้า คันนี้เป็น LeaderG upgrade GR Sport และความพิเศษของคันนี้คือติดตั้งไฟ Sequential หน้าหลังและตรงกระจก สวยมากๆ มองไม่ออกเลยว่าเป็น LeaderG คันนี้ติดตั้งชุดแต่งแบบ GR Sport แบบเขี้ยวดำนะคะ แล้วก็ครอบไฟตัดหมอก GR แบบเขี้ยวดำเหมือนกันตั้งฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบคลิกเซนเซอร์
ติด
โลโก้แก้วหน้าหลังเพื่อเพิ่มความหรูหรา ฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะคะ เป็นงานซัพพลายเออร์ที่ดีลกับโชว์รูมเรานั่นเอง แต่ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แอบเห็นไฟ Sequential ท้ายมันสวยมากเลย แต่งแบบนี้ได้ไฟแบบนี้ออกรถเริ่มต้น สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะได้ยาว
ค่ะ
เจ็ด ปีนะคะ เจ็ด ปีตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนานๆทีจะมีลูกค้าแต่งเต็มแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีมาเลยดูยากมากสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งไฟ
หา
Sequential หรือไฟวิ่งนั่นเอง ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม อยากแต่งแบบนี้แจ้งดาวได้เลย เอาแบบ EP สอง ดูดูดูพอเปลี่ยนไฟก้างปลากับไฟเลี้ยวแล้วมันสวยมากๆเลย มาในส่วนของด้านข้างนะคะ มีการอัปเกรดใช้ล้อแม็กเป็นขนาด ยี่สิบ แต่ใช้เป็นลายเดิมนะคะด้านข้างจะเห็นว่าเราทำสีหลังคาดำพร้อมติดคิ้วโครเมียมรอบคันไปให้ด้วย
ค่ะ
พิเศษสำหรับลูกค้าที่เป็นซัพพลายเออร์โตโยต้ารับเพิ่ม สามหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าเก่าโตโยต้ารับแคมเปญปกตินะคะ สนใจแบบนี้โทรสอบถามดาวได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ แล้วก็บอกเซลล์นับดาวได้เลยว่าอยากได้แบบ EP สอง อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องนับดาวโตโยต้าไว้นะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นความหล่อของ
ค่ะ
Fortuner หลายแบบหลายสไตล์เลยค่ะ วันนี้ลากันแค่นี้ไปก่อน บุยบุย